วันพฤหัสบดีที่ สิบสาม กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผมข้าพเจ้า ดูบุญดีโชคดีได้งำหลวงพ่อเงินที่กราบเช่าบูชามาตามสนามพระเครื่องเลยครับผมนะใกล้บ้านครับผมอีกองค์หนึ่งวันนี้ครับผมนะ ข้าพเจ้าก็ชื่นชอบหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมหลวงพ่อเงินวัดบางคลานสององค์นี้ครับผมนะ ชื่อเหมือนกันครับผมนะชื่อเป็นมงคล เเป็นพระที่เก่งครับผมนะพระเมตตาดีครับผมนะ นี่ฮะ ให้ท่านชมดูกับผมนะ อันนี้เช่ามาจำได้เลย พร้อมกล่องเดิมครับผมสามร้อยบาทครับผมตรงนี้ เช่าที่สนามพระเครื่องครับผมนะใกล้บ้านตรงนี้ครับผม เนี่ยท่านชมชัดๆครับผมนี้ ข้าพเจ้าดูไม่เก่งครับผมนะ ท่านพิจารณาดูครับผมองค์นี้ นี่ครับผม เพราะเงินครับผม ดูใต้ฐานครับผมอย่างนี้ครับผมเป็นอย่างนี้ครับผม กราบขออภัยครับตรงนี้ นี่ครับผมเนี่ย อันดับหนึ่งข้าพเจ้านับถือที่เมตตาข้าพเจ้าคือหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมครับผมนะ แล้วก็หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับผมเนี่ยอันดับสองครับผมนะ ท่านชมดูตรงนี้ใต้ฐานท่านครับผมเป็นอย่างนี้ครับผมนะ มีเช่ามาหลายองค์เลยครับผมก็เงินวัดบางคลานนี่ครับผมนะ ก็ช่วยช่วยซื้อกันครับผมตรงนี้ มีความชอบส่วนตัวด้วยช่วยช่วยกันด้วยครับผมช่วยเช่าช่วยซื้อกันเนี่ย ตอนนั้นเศรษฐกิจไม่ดีเลยครับผมนะหลายปีมาเนี่ย พระราคาตกมากตอนนั้นกับผมนะคนไม่ค่อยมีตังค์กันน่ะ แล้วก็ช่วยอุดหนุนกันตรงนี้ครับผมนะ นี่ครับท่านชมดูครับผมนะ องค์นี้ข้าพเจ้าฟันธงไม่ได้ผมนะไม่รู้ว่าเป็นพระแท้พระเก อืม แต่รู้ว่าหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือกับผมนะ ท่านเคยพูดว่าเออมีรูปกูใช้ได้กับผมนะคือของของเก๊ของแท้ใช้ได้กับผมนะ ในในประเทศไทยรู้แค่องค์เดียวผมตรงนี้ ว่าพระไม่แท้พระเก๊ก็ใช้ได้หมดกับผมตรงนี้ จะดำจะอะไรจะสึกจะจะสึกจะอะไรใช้ได้หมด แต่องค์อื่นข้าพเจ้าไม่ทราบกับผมตรงนี้ แต่ยินได้ฟังมาอย่างนี้ครับผมนะแต่ก็เป็นเรื่องจริงครับผม ท่านชมดูครับผมนะ โอเคนะครับ พระชาวบ้านกับผมนะเออราคาชาวบ้านสามร้อยบาท สี่ร้อยห้าร้อยบาทประมาณนี้ครับผมนะ โอเคนะครับ เหมือนที่พึ่งทางใจก็ สนุกสนุกกันไปครับผมนะ ซื้อมาขายไปให้ได้ครับผมตรงนี้ ครับสวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่าน ที่ติดตามครับ